ฮุกไม่โดนนะคะ คนก็ไม่ฟัง เมื่อคนไม่ฟังนะคะ ตังก็ไม่มานะคะทุกคนในข้อนี้ คนไม่ฟังเงินหายหลายล้านนะคะ บางคนอย่างที่บอกว่า ลงทุนในการเรียนในการทำธุรกิจนะคะ ในการเอ่อเปิดเพจมาเพื่อขายสินค้าแต่ฮุกไม่โดนนะคะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย เขาไม่เข้ามาฟัง แน่นอนนะคะ เงินหายเพราะคนไม่มาฟังเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะมาซื้อ มาใช้มารู้จักเรามารู้จักสินค้าเราจริงไหมคะ ดังนั้นนะคะ นี่แหละความสำคัญของฮุกว่า เฮ้ยทำไมมันถึงต้องสำคัญขนาดนั้นนะคะ เวลาที่เราจะเขียนพาดหัว เวลาที่เราจะเขียนแคปชั่นนะคะ การไลฟ์สด การทำภาพ การทำคลิปวิดีโอนะคะ คือเขียนเรื่องที่คนอยากรู้ คนที่ว่านี้หมายถึงว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ กลุ่มเป้าหมายของเราเขาอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ เอาเรื่องนั้นมาเขียนพาดหัวนะคะ แล้วเขาจะได้อะไรจากสิ่งที่ เขาได้เข้ามาเสพนะคะ ข้อนี้สำคัญมากนะคะ และเรื่องที่เขาสนใจ อ่ะ เราจะต้องรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเรา กลุ่มเป้าหมายเรา กลุ่มคนที่เราอยากจะขายสินค้าให้กับเขาเนี่ย เขาสนใจในเรื่องอะไร ก็เอาเรื่องนั้นละค่ะมาเขียนพาดหัวนะคะ และจะต้องเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับเขา เห็นไหมคะ แค่นี้นะคะ ทำได้แค่นี้คนเข้ามาฟังอย่างแน่นอนนะคะ ข้อต่อมานะคะ พอเราฮุกได้แล้วนะคะ เรามี เอ่อ เราฮุกได้แล้ว เราเข้า เข้าเรื่องเป็นแล้วนะคะ ว่าเราจะเข้าเรื่องยังไงนะคะ ต่อมา คือในเรื่องของการทำคอนเทนต์นะคะ บางคนไม่เข้าใจว่าคอนเทนต์คืออะไร นี่แหละนะคะทุกคน คอนเทนต์คือการนำเสนอ การให้ความรู้ การให้ how to ต่างๆ หรือการสอนนะคะ การโพสต์ต่างๆ การทำภาพ การไลฟ์สด การทำคลิปวิดีโอ เรียกว่าคือคอนเทนต์นะคะ และทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าหน้าที่ของคอนเทนต์น่ะมันทำอะไรบ้าง คอนเทนต์สำหรับทำเงินนะคะ คือ หนึ่ง ค่ะ คอนเทนต์แก้ปัญหานะคะ เห็นไหมคะ คอนเทนต์แก้ปัญหาคือคนที่เขามีปัญหานะคะ เขาอยากออกจากปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เราพาดหัวไปนั่นแหละนะคะ เขาจะเข้ามาฟังนะคะ และสองค่ะ คือสิ่งที่เขาอยากรู้นะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่อยากรู้ เขาก็ไม่เข้ามาฟังอยู่ดีนะคะ นี่คือหลักของการทำคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์ทำเงินนะคะ ทุกคนจำข้อนี้ไว้ให้ดีค่ะ และสามค่ะ คือสิ่งที่เขาอยากได้นะคะ เขาอยากได้เรื่องอะไรนะคะ คนบนโลกออนไลน์ตอนนี้ค่ะ อยากได้เรื่องงานนะคะ อยากได้เรื่องเงิน เรื่องอาชีพ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการสอบเข้ามหาลัยก็ได้อะ เราจะต้องรู้นะคะ ในข้อนี้ว่าแล้วกลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร กลุ่มเป้าหมายของเราคือนักศึกษาหรือเปล่านะคะ ถ้ากลุ่มเป้าหมายของเราคือนักศึกษา เรามาช่วยให้นักศึกษาเนี่ยสอบเข้ามหาลัยได้ง่ายๆนะคะ ก็ทำคอนเทนต์นั้นเลยนะคะ แก้ปัญหาและสิ่งที่เขาอยากรู้ วันนี้เราลองไปคิดดูนะคะว่า แล้วเขาอยากจะรู้เรื่องอะไรบ้าง นั่นแหละเอามาทำเป็นคอนเทนต์ เรียกว่าคอนเทนต์นะคะทุกคน ถ้าวันนี้เราทำพาดหัวโดน เราทำคอนเทนต์โดนนะคะ ยังไงก็มีคนเข้ามาฟังนะคะ และถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เข้ามาดูไลฟ์สดนะคะ เขาก็มาดูย้อนหลัง หรือบางคนนะคะ ก็มีการยิงโฆษณาออกไป โดนกลุ่มเป้าหมายพาดหัวโดน มันเรื่องมันเกี่ยวกับเขาอะ ฉันอยากจะขายดี ฉันจะทำยังไงอะ คนที่มีปัญหาในเรื่องของอยากขายดีแต่ไม่รู้จะทำยังไง ก็จะเข้ามาฟังนะคะ เป็นแบบนั้นนะคะทุกคน เป็นข้อผิดพลาดนะคะ ของใครหลายๆคนที่ยังทำเงินบนออนไลน์ไม่ได้นะคะ ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ครูแก้วเองก็เคยเป็นคนคนนี้มาก่อนนะคะ คือไม่กล้าขายนะคะ ไม่กล้าขายในช่วงแรกๆแน่นอนละค่ะ มันไม่กล้าขายจนกว่าเราจะเรียกว่าเราจะมั่นใจ เราจะ มั่นใจว่าสิ่งที่เราขายนะมันดีจริงๆ เราถึงจะกล้าขายใช่ไหมคะ โดยเฉพาะสาย Expert Business นะคะทุกคน คือนี่แหละนะคะ ข้อผิดพลาดคือไม่กล้าขาย แล้วสุดท้ายยังไงก็ให้ how to ค่ะ สอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พูดมาแล้วมันเจ็บนะทุกคน เป็น <laughs> ครูแก้วเป็นนะคะ เคยเป็นนะคะ สอนไปเรื่อยๆ โดยที่ หนึ่งปีก็แล้วนะคะ แล้วก็ครูแก้วเองก็มีเพื่อนนะคะ หลายคนที่อยู่ในวงการเนี้ย ในวงการของการเป็นครูโค้ชออนไลน์นะคะ ให้ how to ให้ how to ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายไม่กล้าขาย พอไม่กล้าขายแล้วก็บอกว่า เอ่อ โอ๊ย ออนไลน์มันทำไม่ได้หรอก มันยาก มันสอนยาก มันไม่มีใครมาสนใจ มันไม่มีใครมาดูนะคะ นี่แหละมันเริ่มต้นตั้งแต่ฮุกแล้วนะคะ ฮุกไม่โดนคนก็ไม่เข้ามา แล้วก็ไม่มีวินัย ไม่มีความสม่ำเสมอ สุดท้ายแล้วก็เลยไม่กล้าขายสินค้า พอไม่กล้าขายสินค้าเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็บอกว่าออนไลน์มันทำยากนะคะ แล้วก็ยังไงต่อ แล้วก็เลิกทำไปในที่สุดนะคะ แล้วก็เลิกทำไปในที่สุด ดังนั้นวันนี้นะคะ ข้อผิดพลาดของใครหลายๆคนวันนี้ใครรู้ตัวนะคะ ว่าเป็นแบบนี้อยู่ วันนี้ติดตามช่องของครูแก้วไว้ให้ดีนะคะ บอกเลยว่าพีคและแพงมากๆนะคะ แล้วคุณจะไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในภาพนี้อีกต่อไป สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันในไลฟ์หน้านะคะ